สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจัวฟานตอนที่ 1239 กับภาคดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่โดเนทสนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆด้วยแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งกดเข้ามาครั้งแรกนะครับเราแปลเองจากอังกฤษมาเป็นไทยรวมไปถึงให้ Google ช่วยแปลให้ในบางตอนเช่นนั้นแล้วหากมีข้อผิดพลาดหรือว่ามีชื่อตัวละครใดคลาดเคลื่อนก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบใจนะครับก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้เลยหรือถ้าต้องการอะไรต้องการ ที่จะแนะนำอะไรยังไงก็ยินดีนะครับขอแค่คอมเมนต์ด้วยความสุภาพเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่จักรพรรดิสวรรค์หรือว่าจักรพรรดิแห่งนภานั้นเขาได้ทำลาย ทะเลมืดจนเป็นผุยผงต่อหน้าพลังของดวงตาเนตรคงหมิงนั้นมันช่างเหนือล้ำเนตรคงหมิงรับ11นั้นได้ทำการบุดขยี้เหล่าสี่จักรพรรดิจาก10จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในตำนาน ซึ่งหลังจากวันนี้นั้นเราก็จะไม่มีวันที่จะได้มีโอกาสประสบพบเจอกับพวกเขาอีกแล้วพวกเขาทั้ง4คน ที่แต่เริ่มเดิมทีได้ตายไปแล้วครั้งหนึ่งและยังคงหลงเหลืออยู่ในส่วนของจิตวิญญาณบัดนี้นั้นแม้แต่จิตวิญญาณดั้งเดิมก็ได้ถูกเนตรคงหมิงของจักรพรรดินภาทำให้หายไปจากโลกใบนี้ตลอดกาล นับว่าเป็นสิ่งที่น่าสูญเสียและน่าเสียดายเป็นอย่างมากที่พวกเขาทั้งสี่นั้นกล่าวได้อีกในหนึ่งว่าเป็นอาจารย์ของจัวฟานก็ไม่ปานเพราะว่าพวกเขานั้นได้สั่งสอนให้จัวฟานได้เข้าถึงแก่นแท้แห่งฟ้าดิน จัวฟานของเรานั้นได้อะไรมากมายจากการที่เข้ามายังในทะเลมืดครั้งนี้ คนอื่นอาจจะไม่มีอะไรติดมือออกไปทว่าจัวฟานที่ได้รับพรจากฟากฟ้าการได้รับการสั่งสอนจากผู้ที่เป็นถึง10จักรพรรดิในสมัยโบราณแห่งตำนานนั้นมันคงจะเป็นโชคดีที่มีแค่1ในล้านเท่านั้น หลังจากที่จัวฟานของเรานะครับได้ถูกจักรพรรดิหมิงหรือว่าจักรพรรดิแห่งยมโลกนั้นส่งออกมาก่อนที่ทะเลมืดก่อนที่การโจมตีของเนตรคงหมิงจะมาถึงยัง ที่ทะเลมืดในการโจมตีสุดท้าย จัวฟานของเราก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาภายใต้ดวงอาทิตย์ที่สาดส่อง บัดนี้นั้นเงาที่ว่างเปล่าก็ได้เข้ามายังร่างของจัวฟานเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่จิตวิญญาณนะครับได้เข้ามาสู่ร่างกายหรือว่ากายหยาบของจัวฟานจัวฟานของเราก็สั่นสะท้านและพยายามที่ลุกขึ้นเขานั้นอดไม่ได้ที่จะกระอักเลือดออกมา <coughs> ดูเหมือนว่าสิ่งที่องค์จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่พูดนั้นจะเป็นเรื่องจริงก่อนหน้านี้ข้าไม่รู้สึกเลยตอนที่ข้านั้นเป็นจิตวิญญาณอยู่ในทะเลมืดพบว่าหมัดของปรมาจารย์ผู้นั้นมันรุนแรงจริงๆและสามารถทำร้ายถึงจิตใจของข้าได้ ความรู้สึกเจ็บปวดนะครับบัดนี้จั่วฟานของเรานั้นอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวด้วยรอยยิ้มอย่างขมขื่นการเทศนาการสั่งสอนของเราผู้อาวุโสจักรพรรดิทั้งสี่นั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆจริงๆคนพวกนี้นั้นอันตรายการโจมตีของพวกเขานั้นทำให้ตัวเองอยู่ในระหว่างความเป็นกับความตาย ทว่าอย่างไรก็ตาม อาหารกลางวันฟรีไม่มีในโลกใบนี้สิ่งที่เขาได้รับมาจากความเสี่ยงที่ใหญ่หลวงนี้นั้นก็คือการเข้าถึงยัง แก่นแท้แห่งฟ้าดินเขานั้นเข้าใกล้ไปอีกขั้นหนึ่งจัวฟานของเราที่ปวดไปทั่วตัวนะครับบัดนี้ก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นในทันใดว่า พี่จัว และแล้วนะครับเสียงร้องดีใจ ที่ดังเข้ามาในหูของจัวฟาน นางผู้นั้นก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้ดีมากในที่สุดวิญญาณของเจ้าก็กลับมาแล้ว ไม่นึกเลยว่า ข้านั้นจะได้เห็นหน้าท่านพี่จัวฟานอีกครั้งท้ายสุดแล้วตอนแรกที่เจ้าเฉิงกับเมธีแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นเขาได้ออกมา พวกมันนั้นก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่าในฝั่งของพี่สาวชิงเฉิงและพี่จัวฟานนั้นได้ตายในทะเลมืดแล้วมันทำให้ข้ารู้สึกหวาดกลัวและเป็นห่วงโชคดีที่หลังจากนั้น ท่านพี่ยู่หยูก็ได้ออกตามมาและนางนั้นก็ได้บอกว่าพี่จัวฟานจะไม่เป็นไรให้ข้านั้นรอพวกท่านอยู่ที่นี่ให้รอจนท่านตื่น ขิวสันเทานะครับจัวฟานเมื่อได้ยินใบหน้างันอันงดงามและท่าทีที่ยิ้มแย้มของ ช่วงเอ๋อนั้นก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงไปชั่วครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็ได้สติกลับมาและจึงได้กวาดสายตามองทว่าอย่างไรก็ตามนะครับบัดนี้นั้นมีเพียงแต่พวกเขาเท่านั้นที่อยู่ที่นี่ท้ายสุดแล้วคนพวกนั้นอยู่ที่ไหนกันชิงเฉิงอยู่ที่ไหน ในฝั่งของชวงเออก็ได้กล่าวขึ้นในทันทีนะครับว่า คนของนิกายตันเจีย ได้ยินว่าท่านพี่ ชิงเฉิงนั้นได้เสียชีวิตดังนั้นพวกนางจึงนำร่างของนางกลับไปยัง ที่ดินแดนของตนส่วน จักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงนั้นโหดเหี้ยมมากๆเขานั้นจากที่นี่ไปโดยไม่ชายตามองแม้แต่นิดเดียว ในเวลานี้นะครับเมื่อได้ยินเช่นนั้นในฝั่งของจั่วฟานก็ได้พยักหน้าในทันทีใช่แล้วครับชวงเอ๋อนั้นรู้สึกโมโหมากๆทั้งที่จั่วฟานนั้นได้อยู่รับใช้ถึงแม้ว่าจะมีแผนการแอบแฝงก็ตามแต่เขานั้นกลับไม่สนใจใยดีเลยแม้แต่น้อยจั่วฟานของเราที่รู้ดีนะครับว่าสองคนนั้นล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เจ้าเล่ห์แสวงหาแต่ชื่อเสียงความมั่งคั่งพวกเขานั้นเป็นคนเห็นแก่ตัวพวกเขาจะไม่ชายตามองคนที่ไม่สามารถทำประโยชน์ให้กับตนได้อีก ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับในเวลานี้ วิญญาณของเขาก็กลับมายังร่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่น่าเศร้านั่นก็คือการที่ไม่เห็นว่าชิงเฉิงนั้นอยู่ใกล้ๆตนท้ายสุดแล้ว ข้านั้นอยากรู้เหลือเกินว่าในฝั่งของไอ้เมธีนั่น ตอนที่มันกลับไปมันจะบอกคนในตำหนักตันเจียวว่าอย่างไรไอ้คำพูดที่ไร้ยางอายก่อนหน้านี้ท้ายสุดแล้ว มันนั้นจะ ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นหรือไม่ อนิจจาน่าเสียดายคราวนี้ข้าไม่มีโอกาสที่จะฆ่าไอ้หนอนแมลงนั่นในทะเลมืดจัวฟานได้แต่ถอนหายใจอย่างเสียดายนะครับที่เขาพลาดโอกาสอันดีงามเขามองไปรอบๆอีกครั้งและพูดขึ้นในทันทีว่าแล้วอยู่ๆนางจะไปที่ไหน ทำไมนางถึงหายไป เอ๋ในที่สุดท่านพี่จัวฟานก็นึกถึงพี่สาวยู่อยู่ได้สักทีมองไปที่จัวฟานด้วยความโกรธนะครับชวงเออนั้นแสดงท่าทางที่สับสนและพูดขึ้นในทันทีว่า พี่ยู่อยู่นั้นบอกว่านางมีบางอย่างเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำ ข้าเกรงว่านางนั้นจะไม่กลับมาที่ตระกูลหลัวสักพักหนึ่งไม่ต้องเป็นห่วงเฮ้ งานสำคัญงั้นเหรอในแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะนางรู้จักใครแล้วงานสำคัญมันคืออะไรกันจัวฟานของเรารู้สึกสงสัยนะครับเนื่องจาก ไปดียู่ยูนั้นเป็นผู้ที่ติดตามเขามาจากโลกมนุษย์ดั้งเดิมซึ่งนางไม่ควรที่จะรู้จักใครมีแต่เพียงจัวฟานของเรานั้นที่เคยเป็น จักรพรรดิมาร หรือว่าจักรพรรดิปีศาจจัวยี่ฟานในชาติที่แล้วที่รู้จักดินแดนรวมไปถึงรู้จักมักจีกับเราผู้คนแต่ถ้าว่าอย่างไรก็ตามจัวฟานในเวลานี้นั้นเขาก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าไม่มีเวลาที่จะนึกถึงเรื่องนี้ สิ่งเดียวที่เขาสมควรทำนั่นก็คือ โอกาสที่เราได้รับมาเราไม่ควรที่จะ ผิดพลาดมันกลับกันเถอะข้าเชื่อว่ายู่หยูนางน่าจะมีแผนการอะไรบางอย่างของนางเองเพราะฉะนั้นจงเชื่อในตัวนาง สายตาที่แน่วแน่ของจัวฟานนะครับและจัวฟานก็พยายามยืนขึ้นจากนั้นยิ้มอย่างเย็นชา เอาล่ะข้าจัวฟานได้อะไรมากมายจากการออกเดินทางสู่ทะเลมืดครั้งนี้ข้านั้นจะใช้โอกาสและความก้าวหน้าที่ได้รับการเทศนาจากเหล่าผู้อาวุโสไม่มีเวลาที่มาจัดการกับเรื่องจิปาถะเหล่านี้หรอกนะเมื่อข้าออกจากที่นี่แล้วข้าคงถึงวันที่จะต้องจัดการและตกลงกับไอ้พวกแก่ไอ้พวกคนแก่สารเลวนั่นฮึม เมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็อึ้งเล็กน้อยนะครับและดวงตาของพวกเขาเองก็เต็มไปด้วยไฟสงครามหลังจากที่อดกลั้นมาหลายปีในที่สุดพ่อบ้านจัวของเราก็กำลังที่จะโจมตีจักรพรรดิทั้ง8แล้วเอาละสิครับศึกสงครามที่จะสั่นสะท้านแดนศักดิ์สิทธิ์ตระกูลหลัวตอนนี้ได้ไม้หัวที่จะเล่นงานเราจักรพรรดิเพื่อยึดครองอำนาจจัวฟานของเราจะสามารถเลื่อยขาเก้าอี้พวกนั้นได้หรือไม่3 เดือนก็ผ่านไปไวเหมือนโกหกบัดนี้นั้นจัวฟาน ได้มายังตระกูลหลัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่จั่วฟานเดินทางมาถึงยังตระกูลหลัวและเข้าไปในบ้านในที่พักของตัวเอง เขานั้นแทบที่จะไม่รอให้ มีอะไรหรือว่ามากพิธีรีตอง สิ่งเดียวที่ ทุกคนนั้นได้ออกมารวมตัวกันนะครับ เพื่อ มาหาจั่วฟาน และแล้วจั่วฟานก็ได้เรียกรวมฝูงชน ทุกคนนั้นต่างก็กระตือรือร้นนะครับ ดูเหมือนว่าจั่วฟานของเรานั้นกำลังจะทำบางสิ่งบางอย่าง ปันชิงเซิงและเหล่าชายชราเหล่าผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่มองไปที่จั่วฟานที่ก่อนหน้านี้นั้นจากไป และได้กลับมายังวันนี้ดูเหมือนว่าเขามีอะไรที่จะ บางอย่างที่จะทำ เอาล่ะ ดูเหมือนว่าเจ้าหนูจั่วฟานเจ้านั้นคงจะได้อะไรบางอย่างจากการออกเดินทางไปทะเลมืดสินะ เฮ้อถ้าข้ารู้เรื่องนี้ข้าควรที่จะไปกับเจ้าด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ในฝั่งของอีกคนหนึ่งนะครับ ก็พูดขึ้นในทันทีว่าใช่แล้วดูเหมือนว่าเขาจะต้องพบสมบัติไม่สิ มันจะต้องพบ ความเข้าใจหรือไม่ก็แก่นแท้แห่งปัญญาเคล็ดวิชาการฝึกฝน น่าเสียดายเหลือเกินที่ข้านั้นไม่ได้เข้าไปด้วย ฝูงชนต่างก็ดูประหลาดใจนะครับ และมองดูจัวฟานพูดซุบซิบกันด้วยความอิจฉา เนื่องจากจัวฟานที่กลับมาในวันนี้นั้น เขาก็ได้มีท่าทีและสีหน้าที่เปลี่ยนไป ตอนนี้จัวฟานของเรานะครับ ที่ได้เดินผ่านฝูงชนมากมาย จู่ๆก็ได้ จู่ๆจัวฟานของเราก็ได้ จัวฟานนะครับ หลังจากที่ทำหน้าจริงจังและดูเหมือนว่าเขาจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างก็ไม่รอช้า ได้เดินผ่านฝูงชน และเข้าไปยังห้องลับของตัวเอง ใช่แล้วครับ มันคือห้องลับในห้องของเขาที่ใช้ในการฝึกฝน ซึ่งทุกคนที่มารวมตัวกันที่นี้ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจัวฟานของเรามันตั้งใจหรือไม่ตั้งใจที่จะเรียกรวมพล แต่ว่าสิ่งเดียวที่ทุกคนนั้นรู้กันก็คือ ตอนที่จัวฟานฝึกฝนนั่นก็คือ คอยปกป้องและมิให้ใครรบกวนนั่นเอง ในฝั่งของ จัวฟานนะครับที่นั่งก็จัวฟานที่ได้เข้ามาถึงห้องนั้นเขาก็ได้ทำบางอย่าง ตอนนี้เขาพยายามนั่งลงบนเตียงของตัวเองจากนั้นหลับตาและเพ่งสมาธิจิตใจของเขานั้นก็ได้เต็มไปด้วย พลังที่แผ่ซ่านออกมา เขานั้นได้นึกถึง ภาพตอนที่เขานั้นได้ฝ่าฟันอุปสรรคในทะเลมืดนั่นเอง ครั้งแล้วครั้งเล่า ประตูแรกประตูสองและประตูต่อต่อไป ใช่แล้วครับ บัดนี้นั้นเงาของเหล่าจักรพรรดิรวมไปถึงการที่จัวฟานนั้นได้ดวลกับจัวยี่ฟาน ซึ่งเป็นเขาในชีวิตที่เหลว รวมไปถึงวิธีการสั่งสอนและการปล่อยวางของจักรพรรดิเด็กหรือว่าจักรพรรดิ ถงตี้ความรู้สึกสูงสุดของช่วงเวลาที่ ทุกคนนั้นได้สั่งสอนและเทศนาให้กับตัวเอง รวมไปถึงคำแนะนำสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตและความตายจากจักรพรรดิหมิง ภาพแต่ละภาพนะครับฉายไปเหมือนกับ ภาพยนตร์มันนั้นผ่านหน้าประตูผ่านหน้าของจัวฟานไปครั้งแล้วครั้งเล่าจัวฟานนั้นในเวลานี้เมื่อนึกถึงก็ได้ มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นคลื่นพลังที่รุนแรงก็ได้กระตุ้นร่างกายของจัวฟานและแล้ว ลมปราณของเขาก็ ลมปราณรวมไปถึงพลังชีวิตของเขาก็พุ่งพล่านในเวลาเดียวกันเส้นเลือดนั้นไหลเวียนอย่างต่อเนื่องกล้ามเนื้อและเส้นเลือดของเขาพลังนั้นก็ได้วิ่งไปทุกซอกทุกมุมด้วยความเร็วที่หาได้ยากยิ่งจัวฟานของเรานั้นกำลังเพิ่มระดับของตัวเองเป็นอย่างมากนี่เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันเกิดขึ้นแล้ว เกิดเสียงดังสนั่นนะครับและผืนแผ่นดินที่สั่นสะเทือนร่างกายของจัวฟานนั้นก็ได้ส่องแสงสว่างออกมายิ่งไปกว่านั้นรังสีเหล่านี้ดูเหมือนว่าจะผ่านพ้น มันไม่ได้อยู่แต่ในห้องนี้อีกต่อไปแต่ได้แผ่ซ่านออกไปยัง นอกห้องนี้ซึ่งมันนั้นก็ได้ แผ่ยาวไปครั้งแล้วครั้งเล่าจนรู้ตัวอีกทีมันก็ได้ครอบคลุมท้องฟ้าทั้งหมดบัดนี้นั้นมันก็ได้เป็นภาพทิวทัศน์ที่สวยงามเปรียบประดุจดังสายรุ้งที่ปกคลุมเมืองหลัวเจียที่ตระกูลหลัวนั้นตั้งอยู่เฮ้ดูนี่ดูนั่นสินั่นมันอะไรกัน ผู้คนข้างนอกนะครับที่ได้พูดคุยกันอยู่ก่อนหน้านี้เมื่อมองเห็นแสงออร่านิมิตดังกล่าวพวกเขาอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจและตะโกนเสียงดัง ในเวลานี้นั้นท่ามกลางแสงหลากสีเหล่านี้พวกเขามีความรู้สึกแปลกๆความรู้สึกดีที่บอกไม่ถูกมันเริ่มทำให้ร่างกายของพวกเขานั้นรู้สึกดีเป็นอย่างมากแสงที่ส่องผ่านเข้าไปในร่างกายของพวกเขาโดยตรงนั้นทำให้พลังลมปราณและพลังชีวิตของพวกเขานั้นเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก พวกเขารู้สึกอบอุ่นเหมือนกับได้รับการอาบแสงของดวงอาทิตย์มันนั้นช่างอบอุ่นและสบาย เขาสั่นเทานะครับหัวใจของตันชิงเซิงเขานั้นก็ได้พูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ บ้าน่ะ นี่มัน เอาล่ะ ใครก็ได้ ช่วยปกป้องข้าทีข้านั้นจะทำสมาธิและบุกทะลวงเอ๋ ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเขาจะบอกคนอื่นว่าตัวเองไม่มีเวลาที่จะกลับไปที่ห้องเขานั้นจึงนั่งลงบนพื้นและได้ทำการ ทำสมาธิที่นี่ทันทีเขานั้นก็ได้ รับประโยชน์จากแสงที่จัวฟานปล่อยออกมาพลังนี้นั้นมันเป็นพลังที่ไม่สามารถบรรยายได้เป็นพลังที่สุดแสนจะพรรณนาเป็นพลังที่จัวฟานนั้นได้รับมาจากการสั่งสอนและเทศนาของเหล่าสี่จักรพรรดิในตำนานจากทะเลมืดนั่นเอง แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับไม่เพียงแต่ตันชิงเซิงเท่านั้น มีหรือครับที่คนอื่นจะพลาดโอกาสนี้ ในฝั่งของตันจิงเซิงหลังจากที่ฝากคนอื่นให้คอยปกป้องร่างกายและดูแลตัวเองในตอนที่ตัวเองนั้นทำสมาธิเพื่อไม่ให้มีใครรบกวน ผู้ต่อไปนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นอดีตราชาธรรมของเรานั่นเองใช่แล้วครับมู่หลงลี่นั้นก็หันไปพูดกับมู่หลงเซียผู้เป็นน้องสาวในทันทีว่า น้องข้านี่คือสิ่งที่ข้านั้นเฝ้ารอตลอดมา มู่หลงเซียนั้นก็ไม่รอช้านะครับ พยักหน้าในทันทีมู่หลงลี่หลังจากนั้นก็ได้นั่งลงบนพื้นอย่างรวดเร็วและหลับตาลงช้าๆเอาละข้าเองก็จะ ทะลวงเหมือนกันข้านั้นจะบ่มเพาะพลังนี้ ท้ายสุดแล้วในส่วนของการปกป้องขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วน้องข้า ในเวลานี้นะครับ ทุกคนนั้นต่างก็รู้สึกได้ ถึงการที่ได้รับประโยชน์จากพลังนี้ ทุกคนจึงต้องการที่จะนั่งอาบแสงนะครับ ราวกับการอาบแสงธรรมะ ทุกคนนั้นเริ่มที่จะทยอยนั่งสมาธิกันทีละคนสองคน ซึ่งมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือจะไม่มีใครปกป้อง เวลาที่พวกเขานั้นเข้าฌานทำสมาธินั่นเอง โอหยางหลิงเตียนเองก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่นั่งลงบนพื้นโดยไม่พูดอะไรสักคำน้อยแน่ ไอ้แก่ พวกเจ้านี่มันเจ้าเล่ห์เกินไป คิดจะเพิ่มพลังแค่ของตัวเองงั้นเหรอ แล้วพวกเราล่ะ ใช่แล้ว พวกเขาจะประสบความสำเร็จ เช่นนั้นแล้วเราเองก็จะอาบแสงนี้เหมือนกัน อย่างไรก็ตาม เราเองก็มีความรู้สึกเช่นนั้น ว่าเรานั้นจะสามารถได้รับผลประโยชน์ และได้รับพลังปาน พลังหยาน พลังหยวน นี่นั้นเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตที่พลาดไม่ได้เด็ดขาด ใช่แล้วงั้นทุกคน เรานั้นมาฝ่าฟันมันด้วยกัน ไม่ต้องปกป้องใคร ซึ่งกันและกันทั้งนั้น เฮ้ ดังนั้นนะครับ ทีละคนสองคนตระกูลหลัว ถัดไป ถึงคนในเมือง และแล้วท้ายสุด บัดนี้นั้นทั่วทั้งเมือง เมืองทั้งหมด ผู้คนในเมืองหลัวเจียนั้น ก็ได้นั่งอาบแสง หลากสีที่จั่วฟานนั้นได้ปลดปล่อยออกมาตั้งแต่เด็กไปจนถึงแก่ ตั้งแต่เล็กไปจนถึงใหญ่ ตั้งแต่อ่อนแอไปถึงแข็งแกร่ง พวกเขามีความรู้สึกที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนั้นไม่สามารถอธิบายได้ ราวกับว่าบัดนี้นั้นนะครับ ความแข็งแกร่งด้านกายภาพรวมไปถึงด้านอารมณ์ของพวกเขาจะเติบโตอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตา คู่หนึ่งนั้นจึงไม่มีผู้ใดสนใจผู้ใดอีกต่อไป แม้กระทั่งทหารยามที่ลาดตระเวนก็หยุดลาดตระเวนในทันที เหล่าทหารยามพวกนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ได้เข้าฌานเชกเช่นเดียวกัน รวมไปถึงสายลับที่พักผ่อนอยู่ พวกเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาอาบแสงจ้านี้ ทุกคนนั้นหลับตาเพื่อที่จะใช้ทักษะทำสมาธิไม่วอกแวกผู้คนหลายหมื่นคนทั่วทั้งเมืองหลัวเจียนั้นก็ได้นั่งลงกับพื้นดูสงบราวกับว่าบนผิวน้ำนั้นไม่มีอะไรมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เปลือกตาสั่นเล็กน้อยนะครับปัดนี้ในฝั่งของปายลีจิงเตียนนั้นจ้องมองมาที่ผู้คนนะครับที่อยู่ตรงหน้าเขาแขนข้างเดียวของเขานั้นก็ได้ ชายที่มีแขนข้างเดียวนะครับก็คือไปลีจิงเตียนอย่างไม่ต้องสงสัย เขาก็ได้ยิ้มขึ้นมาและเขาก็ได้บ่นพึมพำในทันที ดูเหมือนว่านี่นั้นจะเกิดอะไรขึ้น ท้ายสุดแล้วคนพวกนี้นั้นกำลังทำบางอย่างดูเหมือนว่าจัวฟานนั้นจะไม่มีผู้ใดปกป้องและยังคงอยู่ข้างในเอาล่ะตอนนี้เราจะรีบเข้าไปเพื่อจัดการกับมัน เราจะได้ล้างแค้นให้กับจักรวรรดิดาราดาบของเรา แล้วไง ในขณะที่ไปลียู่เทียนนะครับพูดมาอย่างชั่วร้ายแต่ว่าอีกคนหนึ่งกลับหาได้สนใจไม่ไปลีจิงเตียนนั้นรู้สึกแปลกเล็กน้อยนะครับเมื่อมองย้อนกลับไปเห็นว่าไปลียู่เลยนั้น มองไปที่คนอื่นๆแต่เขานั้นไม่สนใจที่จะร่วมแผนการจับจัวฟานหรือแก้แค้นจัวฟานเลยแม้แต่นิดเดียวเขานั้นมีรอยยิ้มที่บนใบหน้าจากนั้นเขาก็นั่งลงใบหน้าของเขาเหมือนกับเด็กทารกมันนั้นรู้สึกดีเป็นอย่างมากเมื่ออาบแสงออร่านี้เฮ้เจ้าจะทำอะไร ไปดีจิงเตียนนั้นโกรธเป็นอย่างมากในฐานะของราชาดาบทั้ง10แห่งจักรวรรดิดาราดาบนั้นเราควรจะมองหาโอกาสที่ใช้ในการแก้แค้นจัวฟานวันนี้นั้นสิ่งนั้นมาถึงนี้สิ่งนั้นมาถึงแล้วไม่ใช่หรือเจ้ามันไร้ประโยชน์จริงๆถ้าเจ้าไม่ไปข้าจะไปเอง หลังจากตัดสินใจอย่างแน่วแน่นะครับไปจิงเตียนก็ไม่รอช้าก้าวไปข้างหน้าอย่างอาถรรพ์แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก่อนที่เขาจะก้าวไป ไกลกว่านี้จู่ๆเมื่อร่างของเขานั้นกระทบเข้ากับแสงที่ส่องระเรืองออกมา เขาก็ได้รู้สึกบางสิ่งบางอย่าง และแล้วในเวลานี้ความโกรธบนใบหน้าของเขาความแค้นที่มีต่อจัวฟานนั้นมันหายไปจากใบหน้าในทันทีกลับปรากฏเป็นรอยยิ้มอันเงียบสงบที่มาประสบอยู่บนหน้าของเขาถูกและผิดกตัญญูและความแค้นกลายเป็นว่างเปล่าทำไมหัวใจของข้านั้นถึงปราศจากความขุ่นเคืองเช่นนี้ ข้านั้นรู้สึกดีเหลือเกินข้าเองก็อยากเข้าฌานทำสมาธิบ้างดูเหมือนว่าถ้าข้าฝึกฝนในเวลานี้นั้นข้าจะได้รับผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่นี่นั้นมันเป็นการเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่ของข้า หากข้าพลาดมันไปคงจะไม่มีโอกาสที่จะได้ประสบพบเจอกับอะไรเช่นนี้อีกแล้วและแล้วเขาก็ไม่รอช้านะครับ ในฝั่งของปายลีจิงเตียนก็ล้มลงนั่งไขว่ห้างตัวทีครับนั่งบนพื้นนะครับและก็หลับตาทำสมาธิในทันที ทั่วทั้งท้องฟ้านะครับ มันก็เต็มไปด้วยแสงสีทองแสงสีแดงเป็นแสงหลากสีแดงเข้มที่ปรากฏขึ้นบัดนี้นั้นทุกคน ทั้งหมดต่างก็เข้าใจผู้คนทั้งเมืองนั้นจะไม่มีวันพลาดโอกาสที่จะเข้าใจและเข้าถึงเส้นทางของ ถนนวิถีแห่งสวรรค์เส้นทางแห่งฟ้าดินแก่นแท้แห่งเตานี้นั้นพวกเขาต้องฉวยโอกาสนี้เพื่อไขว่คว้ามันพวกเขารีบตั้งสมาธิและ รับการฝึกฝน ตูมทันใดนั้นนะครับก็มีเสียงอันดังแต่ว่าอย่างไรก็ตามในเวลานี้นั้นก็มีวิญญาณมังกรในร่างของตันจิงเซิงมันนั้นก็ได้ผงัด วิญญาณมังกรในร่างของตันจิงเซิงที่ผงาดอยู่เต็มท้องฟ้ามันก็ส่งแสงสีทองออกมา และแล้วในเวลาถัดไปนะครับก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นเป็นดาบยาวขนาดใหญ่100ฟุตมันตั้งตระหง่านอยู่ในความว่างเปล่าและมังกรศักดิ์สิทธิ์ก็เลื้อยตามมันไปโดยไม่คาดคิดบัดนี้นั้นในฝั่งของตันจิงเซิงนั้นเขาผู้ที่มีจิตวิญญาณถึงสองอย่างใช่แล้วครับจิตวิญญาณแห่งดาบกับจิตวิญญาณแห่งมังกรนั้น เมื่อมาถึงยังจุดสูงสุดของผู้ที่อยู่ในขั้นของจักรพรรดิพวกเขานั้นก็จะได้รับอีกหนึ่งพลังพิเศษที่มีเฉพาะผู้ที่อยู่ในขั้นจักรพรรดิเท่านั้นจะสามารถทำได้นั่นก็คือการผนึกร่างประสานจิตการสามารถใช้ร่างอวตารตาประทับแห่งสวรรค์ได้การที่ได้รับร่างอวตารศักดิ์สิทธิ์นี้นั้น บอกได้เลยว่าจะทำให้พวกเขานั้นไม่ต้องหวาดกลัวผู้ใดอีกต่อไป จิตวิญญาณดาบและจิตวิญญาณมังกรที่ปรากฏขึ้นอยู่บนท้องฟ้านั้นมันปลดปล่อยคลื่นพลังที่รุนแรงหลังจากที่ ในฝั่งของตันจิงเซิงผู้ที่เคยถูกเรียกว่าสัตว์ประหลาดบัดนี้นั้นเขาก็ได้กลับมาเป็นสัตว์ประหลาดอีกครั้งต่อให้เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ตามเมื่อเขาสามารถควบแน่น ผนึกของจักรพรรดิได้ในที่สุด คลื่นพลังที่รุนแรงพลังของเขานั้นพุ่งพ่านพุ่งสูงขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า พลังของเขานั้นสูงขึ้น จนตัวเองนั้นในขณะนี้ได้ประสบความสำเร็จในการก้าวระดับผ่านในชั่วพริบตาภายใต้แสงเรืองรองที่จัวฟานของเราปล่อยออกมานี้เขานั้นยังคงไม่หยุดเพราะว่าเขาได้รับพลัง มากยิ่งยิ่งขึ้นเขานั้นยังคงอยากที่จะฝึกฝนต่อ ทันใดนั้นนะครับหลังจากการกำเนิดร่างอวตารผนึกประสานจิตของ ตันชิงเซิงนั้น คนอื่นๆก็ค่อยๆปลดปล่อยพลังออกมาเช่นเดียวกันดูเหมือนว่าวันนี้นั้นตระกูลหลัวของเราจะได้กำไรเป็นอย่างมากมีผู้คนจำนวนไม่น้อยซึ่งส่วนมากก็จะเป็นเหล่าผู้อาวุโสดั้งเดิม และคนที่ติดตามจัวฟานมาในตอนแรกพวกเขาที่ถูกเรียกว่าสัตว์ประหลาดอยู่แล้วนั้นก็ได้มาถึงยังจุดสูงสุดของขั้นจักรพรรดิเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนสามารถใช้ตาประทับผนึกแห่งสวรรค์ได้ในที่สุด มันนั้นก็เกิดแสงทองนะครับเต็มท้องฝาอย่างไรก็ตามมูหลงลี่และคนอื่นๆในส่วนของตระกูลหลัวนะครับที่ค่อนข้างอ่อนแอก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นหลัวหยุนไห่รวมไปถึงเหล่าองครักษ์และสาวกรุ่นเยาว์นั้นพวกเขาก็ไปถึงการขั้นราชันวิญญาณเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ทีละคนสองคนแม้กระทั่งหลัวซีฟานนะครับเด็กน้อยที่ตามพ่อของตัวเองมาเพื่อสร้างตระกูลหลัวยังแดนศักดิ์สิทธิ์นี้หลัวซีฟานของเรายังสามารถ บุกทะลวง ครั้งแล้วครั้งเล่าจนตอนนี้นั้นเขามาสู่ขั้นหวนคืนขั้นสูงสุด มาถึงขั้นหวนคืนระดับ9ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งนี้ช่วยไม่ได้ที่จะทำให้ทุกคนนั้นตื่นเต้นและประหลาดใจเป็นอย่างมากแม้แต่ตอนแรกที่พวกเขาเข้ามาในแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นยังไม่สามารถทะลุทะลวงหรือว่าฝึกตนได้เร็วขนาดนี้เลยคำอธิบายเดียวที่ทำให้พวกเขานั้น มีวันนี้ได้ใช่แล้วครับมันง่ายมากนั่นก็คือแสงลึกลับที่จัวฟานของเราปล่อยออกมาออร่านี้นั้นถึงแม้ว่าไม่รู้ว่าจัวฟานทำอะไรแต่พวกเขารู้ว่ามันคือสิ่งที่ดีอย่างไม่ต้องสงสัยภายใต้แสงออร่าอันเรืองรองนี้ความรู้สึกและการบ่มเพาะของพวกเขานั้นจะเติบโตอย่างรวดเร็ว ดังนั้นถึงแม้ว่าพวกเขาจะบุกทะลวง จนมาถึงขั้นสูงสุดที่ตัวเองจะบุกทะลวงได้แล้วก็ยังไม่มีผู้ใดที่จะขยับเพราะพวกเขานั้นยังคงต้องการสัมผัสและอาบแสงออร่าความรู้สึกที่แสนจะ ดีงามนี้ต่อไป ตอนนี้นั้นนะครับพวกเขาทุกคนรู้สึกได้ถึงพลังปราณและพลังชีวิตที่ได้ พุ่งกระฉูดอยู่ในร่างของตัวเองคืนพลังหยวนนั้นมันก็ได้ ทำให้ลมปราณของพวกเขานั้น ทำให้พวกเขามีพลังและจิตวิญญาณแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้จะจบไปตรงนี้เลย ด้วยการที่ทุกคนนั้น อาบแสงออร่าที่จั่วฟานปล่อยออกมานะครับแล้วก็ ปันชิงเซิงรวมไปถึงไอ้ตัวท็อปอะครับไม่ว่าจะเป็นมู่หลงลี่โอหยางหลิงเตียน ที่เป็นห้าราชาธรรมแต่เดิมรวมไปถึงเราราชาดาบทุกคนก็น่าจะมาถึงขั้น จักรพรรดิได้ส่วนคนที่มาถึงจักรพรรดิ ขั้นสูงสุดได้จนสามารถใช้ผนึกร่างประสานจิตหรือว่าตาประทับแห่งสวรรค์ไอร่างอวตารศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะมีตันชิงเซิงเป็นคนแรกเนาะก็อย่างที่เรารู้กันนะครับตอนอยู่โลกมนุษย์เขาก็เป็นสัตว์ประหลาดอยู่แล้วตอนนี้เมื่อได้พลังนี้ บอกได้เลยว่าทำให้เขานั้นโคตรโหดใครที่อยากเห็น ในฝั่งของตันจิงเซิงมีบทนี่ครับเดี๋ยวเขาจะมีบท อย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เขาเตรียมพร้อมแล้วพลังของเขานั้นได้เพิ่มพูนขึ้นมา ส่วนคนตัดมาที่ได้พลัง ตาประทับของจักรพรรดินะครับ ก็จะเป็นมู่หลงลี่เนาะซึ่งไอ้มู่หลงลี่เองก็ถูกจั่วฟานปั้นมากับมือตอนที่อยู่โลกมนุษย์ไม่แปลกที่พวกเขาจะมาถึงระดับนี้ได้ก็จบไปแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่